สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา yamaha fino ครับ คันนี้ก็สตาร์ทไม่ติดครับ สตาร์ทติดยากเวลาเครื่องเย็นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหากันง่าย ๆนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องมาลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็ยังสตาร์ทยากนะครับผม ครับ ไม่น่าจะติดนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาถอดดูพวกระบบต่างๆของมันนะครับ สตาร์ทขาก็น่าจะไม่ค่อยมีกำลังอัดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูถอดดูระบบวาล์วกันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องดูไอ้เจ้าวาล์วไอ ไอดีเป็นอันดับแรกนะครับ ครับเราก็กดคันสตาร์ทลงให้วาล์วมันดีดขึ้นสุดนะครับผม เจ้ากระเดื่องวาล์วนะครับ ตัวนี้มันก็ไม่กดนะครับผม ปกตินะครับ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูไอ้เจ้าไอเสียนะครับผม เจ้าวาล์วไอเสียว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ กดคันสตาร์ทดูให้วาล์วมันขึ้นยันสุดนะครับ ตัวนี้จับดูไม่กระดิกเลยนะครับผม น่าตัวนี้น่าจะยันนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งกันนะครับผม ก็ออกจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่ามันย้อนแสงนะครับ ตั้งให้มันกระดิกเล็กน้อยนะครับผมครับตั้งเรียบร้อยก็ประกบฝาเข้าไปแล้วก็ลองสตาร์ทนะครับคราวนี้ ครับเราก็มาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับคราวนี้ ก็เป็นกับวาล์ว ไอเสียนะครับที่มันกดนะครับผม ก็ปกติแล้วจะ เป็นแต่เจ้าวาล์ว ไอ ดี นะครับที่กดนะครับผม คันนี้ก็เป็นแปลกๆนะครับผมเป็นวาล์วไอเสียที่กดนะครับก็ ถ้ารถท่านใดก็มีปัญหาสตาร์ทติดยากสตาร์ทไม่ติดก็ แก้บริเวณตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ